พูดถึงที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาหลายอย่างนะคะทั้งการที่ประชากรขยายตัวมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงมีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่เพื่อทำธุรกิจการท่องเที่ยวมากขึ้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะคะ แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีการบริหารจัดการเพื่อจะรองรับมือกับภัยพิบัติเลยนะคะ ไปติดตามรายงานจากคุณ Saisawan Khayanying กันค่ะ
ทัศนียภาพของหมู่เกาะอาดัง ราวี และเกาะหลีเป๊ะในทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูล ยังดูงดงามอุดมสมบูรณ์เมื่อมองลงมาจากมุมสูง แต่เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินต่ำลง ภาพความแออัดบนเกาะจึงปรากฏขึ้น
ที่นี่คือเกาะหลีเป๊ะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ แทบไม่น่าเชื่อว่าความแออัดอย่างที่เห็นนี่คือพื้นที่อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตา ไม่เพียงแต่จำนวนประชากรที่แทบจะแน่นขนาดแล้วนะคะ แต่การขยายตัวรุกพื้นที่อุทยานของบรรดานักธุรกิจและนายทุน เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือต้องลงจอดบริเวณวัด ผู้ช่วยเสนาธิการทหารเรือฝ่ายยุทธการพร้อมคณะ ต้องนั่งรถ3ล้อพ่วง เข้าไปตรวจที่ตั้งหน่วยปฏิบัติการกองบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 ซึ่งไม่สามารถนำอากาศยานขึ้นลงบริเวณใกล้หน่วยได้อีกต่อไป หลังจากมีผู้อ้างสิทธิ์ในพื้นที่และล้อมรั้วไว้อย่างที่เห็น
ตรงนี้คือเกาะหลีเป๊ะซึ่งตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโดน
อนาถนะ มันพยายาวขาได้ขาเอา
ก่อสร้างไปหมดแล้ว ทั้งหมดนี่คือ
ขาดการจัดระเบียบ
เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา
เห็นไหมพี่
นี่ที่เราบินผ่านอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่หลังคาสีแดงคืออยู่ที่ แล้วตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเขตอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้อนุญาตให้กองทัพเรือเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นตรงนี้อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุที่เราบิน
เพื่อปฏิบัติภารกิจตรวจการป้องกันและปราบปรามการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ตรงนี้ที่หลังคาสีแดงนี่ก็ต้องเอาทหารอยู่ที่นู่น ต้องวิ่งผ่านชาวบ้านมาเนี่ยอันตราย
แต่ปัจจุบันสถานการณ์การบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติบนเกาะหลีเป๊ะรุนแรงขึ้นจนน่าเป็นห่วง
ปัจจุบันนี้ได้ถูกชาวบ้าน บุกรุกจำนวน 22 ไร่เศษบริเวณพื้นที่สีเขียวนะครับ โดยการบุกรุกของชาวบ้านในเบื้องต้นเนี่ย ครับคือมีนายทุนนะครับ เพื่อพยายามจะได้ที่เพื่อก่อสร้าง รีสอร์ทเนื่องจากว่าที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยปัจจุบันทวีราคาสูงขึ้นมาก เนื่องจากว่าธุรกิจท่องเที่ยวกำลังเติบโตอย่างมากครับ ซึ่ง ใน 22 ไร่เศษนี่นะครับ มีการ แบ่งล็อกเตรียมที่จะขายต่อครับ โดยการนำลวดหนามแบ่งเป็นแปลงๆไว้เรียบร้อยครับ
ปัญหาหนึ่งของผู้ที่อาศัยอยู่บนเกาะหลีเป๊ะคือการรักษาพยาบาลผู้ป่วยขั้นรุนแรงฉุกเฉิน เนื่องจากบนเกาะมีสถานีอนามัยเพียงแห่งเดียวทำได้เพียงรักษาพยาบาลเบื้องต้น การเช่าเหมาเรือเร็วมีราคาแพง นอกจากนี้เกาะหลีเป๊ะยังเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิแห่งหนึ่ง พื้นที่เล็กๆเพียง 4 ตารางกิโลเมตรนี้ จึงต้องมีแผนรับสถานการณ์ รวมทั้งการอพยพผู้คนด้วยอากาศยานของกองทัพ ก็จำเป็นต้องเตรียมพื้นที่รองรับไว้
ถ้าเกิดมีภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีสถานที่ที่จะอพยพผู้คนรวมทั้งสถานที่ที่จะช่วยเหลือนะครับจะต้องมีจุดรวมพลของคนนะครับเพื่อจะนำคนออกจากเกาะนี้ไปนะครับ จุดที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้จุดข้างหลังเนี่ยคือเป็นลานฮอ สำหรับนำเฮลิคอปเตอร์ลงประมาณ2เครื่องมาช่วยเหลือประชาชนนอกจากนั้นเมื่อเวลามี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือข้าระดับสูงเนี่ยมาในพื้นที่เนี่ยนะครับใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ลงเฮลิคอปเตอร์เนื่องจากสถานที่ปลอดภัยที่สุด
เกาะหลีเป๊ะกำลังถูกทำลายความงดงามตามธรรมชาติลงพร้อมกับความเสี่ยงในการจัดการภาวะวิกฤตเมื่อเกิดภัยพิบัติด้วยจึงถึงเวลาแล้วที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาจัดระเบียบเกาะหลีเป๊ะให้เป็นบ้านที่น่าอยู่และเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวต่อไปสมศักดิ์ใจหาญถ่ายภาพ Saisawan Khayanying รายงาน